ฉันคือเซนต์เจอร์เมน วันนี้ฉันจะขออธิบายถึงความแตกต่างระหว่าง Twin Souls หรือ Soul Mate กับ Twin Flame ตามที่ทุกคนได้เข้าใจกันโดยทั่วแล้วว่า ทุกคนจะมี Twin Flame เพียงหนึ่งเดียว ส่วน Twin Souls นั้นมีได้มากมายหลายคน เพราะ Twin Souls หรือ Soul Mate นั้น คือจิตวิญญาณที่ได้เกิดมาพร้อมกับคุณหลายครั้งหลายหนแล้ว และมีความสนิทสนมกันเกือบทุกคน ซึ่งอาจมีสัมพันธภาพที่แตกต่างกันไปบ้าง ทั้งที่เป็นคู่ครองหรือเป็นสมาชิกในครอบครัว หรือแม้แต่เป็นเพื่อนที่มีความสนิทอันแน่นแฟ้นก็เป็นได้ Twin Souls จะอยู่กันอย่างใกล้ชิดและมีความผูกพันกันอย่างแน่นหนา ซึ่งการมาพบกันในแต่ละภพชาตินั้น ก็เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตร่วมกัน เพราะ Twin Souls ทุกคู่ต่างก็ได้เลือกสถานที่ที่จะเชื่อมต่อกันในแต่ละภพชาติที่ได้ลงมาเกิดร่วมกัน ทั้งยังได้เลือกรูปแบบการจัดการในเรื่องของการให้คำแนะนำหรือให้ใครบางคนได้คอยเข้ามาช่วยให้คุณสามารถผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้ หรือไม่ Twin Souls บางคนก็อาจเป็นคนที่คุณต้องไปขอคำแนะนำในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกท้อแท้ หมดหวัง และหาทางออกของชีวิตไม่ได้ แต่ในระดับจิตสำนึกของคุณ คุณจะไม่รู้หรอกว่าใครเป็น Twin Souls ของคุณ ซึ่งมันจะชัดเจนมากขึ้นมากขึ้น เมื่อมนุษย์เยี่ยงคุณได้มีการพัฒนาจนทำให้จิตวิญญาณได้เกิดวิวัฒนาการขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเองว่า ใครเป็น Twin Souls ของคุณ โดยจะมีแรงดึงดูดเกิดขึ้นกับคุณ หรืออาจเกิดจากการจำได้หมายรู้ก็เป็นได้ ซึ่งในบางกรณีคุณอาจรู้สึกและมีความมั่นใจอย่างรุนแรงเกี่ยวกับใครบางคน ว่าเขาเคยอยู่ร่วมในประวัติศาสตร์กับคุณมาก่อน ก็ให้ลองพิจารณาดูก็แล้วกันว่า กี่ภพชาติแล้วที่คุณได้อยู่ร่วมกันกับ Twin Souls ซึ่งจะทำให้คุณพอสรุปได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดๆที่นำคุณกับเขาให้มาอยู่ร่วมกันได้มากภพมากชาติขนาดนี้ วิธีการนั้นๆย่อมเป็นพลังมหัศจรรย์อย่างแน่นอน ลูกของคุณเองก็เป็น Twin Souls ของคุณ แต่ไม่ว่าจะอยู่ร่วมกันในสถานะใดก็ตาม คุณทั้งคู่ก็มีการเชื่อมต่อกันอย่างแน่นแฟ้นและรักกันมาก เพราะคู่ Twin Souls จะประกอบไปด้วยพลังงานที่แตกต่างกันในสองรูปแบบ จึงทำให้เกิดการแบ่งปันสิ่งต่างๆให้แก่กัน และมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันอยู่เสมอ ในทางตรงกันข้าม เรื่องราวของทวินเฟลมจะแตกต่างกับ Twin Souls เป็นอย่างมาก เพราะ twin flame เป็นวิญญาณดวงเดียวกัน และมีรูปแบบพลังงานหนึ่งเดียวกัน ที่แยกตัวออกมาจากแหล่งพลังงานของสิ่งที่เป็นทั้งหมดทั้งมวล และแบ่งตัวออกเป็นสองส่วนทันทีที่ได้แยกตัวออกมาจาก Source All That Is ซึ่งส่วนหนึ่ง ส่วนใหญ่จะประกอบด้วยพลังแห่งเพศหญิง และอีกส่วนหนึ่งจะประกอบพลังแห่งเพศชาย และเมื่อทั้งสองได้รวมกันก็จะกลายเป็นหนึ่งหน่วยที่ยิ่งใหญ่อลังการ ฉะนั้นความเป็นมนุษย์ของคุณจึงเป็นเพียงแค่ด้านเดียวของตัวตนรวมทั้งหมดของคุณ ซึ่งจะเป็นตัวแทนในความเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็สุดแล้วแต่ ซึ่งหากเมื่อใดที่คุณได้รวมตัวกับทวินเฟลมของคุณ คุณก็จะกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกันกับแหล่งกำเนิดของความรักอีกครั้ง ส่วนช่วงเวลาของการรวมตัวของทวินเฟลมทั่วโลกนั้น ส่วนใหญ่ก็จะดำเนินไปด้วยอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สอดคล้องกับพันธสัญญาของแต่ละวิญญาณ ซึ่งนั่นก็คือขึ้นอยู่กับเราเอง แต่เนื่องจากเหล่าเทพ คุรุ พระโพธิสัตว์ หรือเทพแห่งแสงสว่างทั้งหลาย ส่วนใหญ่จะกลับมายังโลกเพื่อรวมตัวกับทวินเฟลมที่ได้เกิดเป็นมนุษย์อยู่บนโลกแล้ว เพราะโลกใหม่ที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นนี้จำเป็นต้องผ่านการรวมตัวของเหล่าทวินเฟลมบนโลกเท่านั้น ซึ่งนั่นหมายถึงคุณต้องรวมตัวกับทวินเฟลมของคุณให้ได้ก่อนเท่านั้นจึงจะสร้างโลกใหม่ของคุณได้ ส่วนการที่ได้ทำงานร่วมกันนั้นก็เป็นการสร้างอนาคตและสร้างโลกของคุณเอง ให้อยู่ในมิติที่สูงขึ้นไป เพื่อให้เกิดความมั่นคงตลอดไปชั่วนิรันดร์ และยังทำให้จิตวิญญาณเกิดการวิวัฒนาการที่จะเป็นไปในระดับสูงขึ้น เพื่อการเลื่อนระดับสู่ความเป็นนิรันดร์ ซึ่งจะเป็นไปตามกระบวนการอย่างต่อเนื่อง นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเราได้รู้ว่าทำไมเราจึงมาที่นี่ และทำไมการรวมตัวของเราจะต้องเดี๋ยวนี้ เพราะการที่เราได้มาอยู่ร่วมกันก็ด้วยเหตุที่เราทั้งคู่ต่างก็เป็นเหล่าทวินเฟลมส์ที่จะมาตรึงแสงสว่างไว้กับโลก เพื่อสร้างโลกใหม่ด้วยการเพิ่มคลื่นความถี่ให้สูงขึ้น ซึ่งการที่จะทำได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นั้นก็ขึ้นอยู่กับความรักเท่านั้น ดังนั้นความรักของทวินเฟลมซึ่งเป็นความรักที่แข็งแกร่งที่สุด จึงควรได้รับการปลุกปั่นขึ้นมาใช้ให้มากที่สุดในเวลานี้ เพราะคุณถูกสร้างขึ้นมาจากความรักที่มาจากมิติที่สูงกว่าขึ้นไปที่มีแต่ความรัก อีกทั้งยังเป็นความจริงด้วยที่ว่า เวลานี้เป็นเวลาที่ทุกจิตวิญญาณที่เป็นทวินเฟลมของเหล่าคุรุในระดับ master ขึ้นไป หรือเหล่าเทพทั้งหลายจะมีการรวมตัวกับเขาหรือเธอที่เป็นทวินเฟลมของพวกเขาในภพชาตินี้ และเวลาที่ว่านั้นก็คือ now ซึ่งมันจะมีการแสดงออกอย่างเปิดเผยและชัดแจ้งเพื่อให้พวกคุณทุกคนได้รู้ว่า ไม่ใช่มีแต่คุณเท่านั้นที่จะได้รับรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วคุณเป็นใคร แต่ยังมีอีกครึ่งหนึ่งของแหล่งรวมความรักของคุณเองด้วยที่ได้รับรู้ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนการของพระเจ้า จึงขออย่าได้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากเกินไป เพราะวิธีการต่างๆจะเผยตัวออกมาให้กับตัวคุณและคนอื่นๆด้วยอย่างแน่นอน และขอให้คุณได้มั่นใจว่าพวกคุณส่วนใหญ่ จะสามารถรวมตัวกันได้อย่างกลมกลืนกับทวินเฟลมของคุณ เพราะทุกอย่างได้ถูกจัดสรรไว้แล้วเป็นอย่างดี เพื่อที่จะเป็นไปตามเส้นทางของพระเจ้า
จริงๆแล้วคำว่า Twin Flame และคำว่า soulmate มีความหมายคล้ายคลึงกัน ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ เพราะว่าเป็นคำที่จำกัดขึ้นตั้งขึ้นโดยภาษาของมนุษย์นะคะ ซึ่งอยู่ในมิติที่ 3 Twin Flame เป็นคำที่สร้างด้วยอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ แต่คำว่า soulmate ถูกแบ่งปันและก็ปิดกั้นด้วยการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างในทางกายภาพเรานะคะ จาก พี่ฝนค่ะ